วิดีโอนี้เราจะมาดูการหาหรมและครนนะครับของจำนวน 3 จำนวนขึ้นไปนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้วิธีเดียวกันนะครับกับการหาหรมและครนของจำนวน 2 จำนวนนะครับ ซึ่งก็คือวิธีการหารสั้นนะครับ มาพิจารณา 3 จำนวนนี้ 24 160 แล้วก็ 200 นะครับ เนื่องจากเป็นจำนวนคู่นะครับ ง่ายที่สุดเลยเราก็ใช้ 2 เหมือนเดิมนะครับ ง่ายที่สุดเลยเราก็ใช้ 2 เหมือนเดิมนะครับ2 12 เป็น 24 2 คูณ 80 2 คูณ 100 นะครับ ต่อไป ยังเป็นเลขคู่อยู่ก็ใช้ 2 ได้อีกนะฮะ2 6 12 2 คูณ 40 2 คูณ 50 นะครับ ใช้ 2 อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น 2 3 เป็น 6 2 20 2 25 นะครับ ต่อไปไม่มีแล้วนะครับ เนื่องจากมี 3 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีจำนวนใดจะมาหาร 3 จำนวนนี้ลงตัวพร้อมกันนะครับ แม้แต่ 3 เองนะครับ เพราะฉะนั้นการหาหรมก็จะสิ้นสุดที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นหรมก็คือ2คูณ2คูณ2นะครับ หรมก็จึงเท่ากับ 8 นะครับ ก็คือ2คูณ2คูณ2นะครับ ส่วนครนนั้นเราจะยังไม่สิ้นสุดที่ขั้นตอนนี้นะครับ เนื่องจากมีจำนวน 3 จำนวนขึ้นไป เราจะพิจารณาเป็นรายคู่ ถ้ายังหารได้ต่อนะครับ เราก็จะหารต่อไปจนกว่าจะไม่มีคู่ใดที่มีตัวประกอบร่วมกันอีกนะครับ อย่างเช่น 3 กับ 20 ไม่สามารถทำได้นะครับ 3 กับ 25 ก็ทำไม่ได้ แต่ว่า 20 กับ 25 นั้นยังคงหารต่อไปได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะยังหารต่อนะครับ 20 กับ 25 ตัวที่จะหารได้ก็คือ 5 นะครับ 5 กับ 3 หารไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เขียนไว้ก่อน 5 4 20 5 5 25 นะครับ ถึงตรงนี้ก็ไม่มีคู่ใดที่จะสามารถหาตัวประกอบมาหารพร้อมกันได้อีกแล้วนะครับ เราจึงจะสิ้นสุดนะครับ การหาครนนะครับ เพราะฉะนั้นครนของ 24 160 และ 200 ก็คือ 8 คูณ 5 คูณ 5 คูณ 3 คูณ 4 นะครับ ก็คือ ก็ได้เท่ากับ 8 คูณ 5 5 25 คูณ 12 นะครับ ก็เป็น 200 คูณ 12 นะครับ ก็เท่ากับ 2,400 นั่นเองนะครับ อันนี้คือครน.ของ 24 160 แล้วก็ 200 นะครับ